สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวง่ายๆกับเมนูแกงเขียวหวานไก่อร่อยๆแซ่บๆเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงและขั้นตอนการทำแกงเขียวหวานไก่กันเลยค่ะ วันนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เหมือนทุกครั้งเลยค่ะ ในส่วนของไก่วันนี้พี่ตุ๊กใช้น่องติดสะโพกแล้วก็อกไก่ด้วยนะคะ ใช้รวมทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะแกงเลยค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ เลือดไก่พี่ตุ๊กก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ พี่ตุ๊กใช้เลือดไก่อยู่ที่1ก้อนนะคะ ในส่วนของเครื่องในไก่หรือว่าตับไก่นะคะ พี่ตุ๊กก็ใช้ประมาณ3พวงค่ะ ก็ลวกน้ำร้อนไว้เรียบร้อยนะคะ พริกแกงค่ะ พริกแกงเขียวหวานพี่ตุ๊กใช้2ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ มีพริกแกงแดงผสมเล็กน้อยค่ะ ถัดมามะเขือเปราะ มะเขือเปราะตามชอบนะคะ พี่ตุ๊กก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ หั่นไว้เป็นชิ้นเลยค่ะ พอคำพร้อมที่จะแกงเลยค่ะ แกงเขียวหวานแล้วก็เตรียมเครื่องไว้นะคะ สะดวกค่ะ ตามด้วยมะเขือพวง มะเขือพวงก็ตามชอบค่ะ มะกรูดฉีกนะคะ ประมาณ 7-8 ใบนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าพี่ตุ๊กหั่นไว้ประมาณ3เม็ดค่ะ โหระพาค่ะเพื่อนๆ โหระพาพี่ตุ๊กก็ใช้อยู่ที่1ถ้วยนะคะ เราก็เด็ดไว้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาในส่วนของกะทินะคะ กะทิประมาณ500กรัมค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราทานเลยค่ะเพื่อนๆ ถัดมาในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ พี่ตุ๊กก็ใช้น้ำปลาอยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวพี่ตุ๊กใช้2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ใครจะใช้ซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นะคะ ตามสะดวกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะค่ะ หวานตามชอบค่ะ ในส่วนของผงนัวหรือผงปรุงรสนะคะ พี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณ1ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ นัวตามชอบค่ะ ใครไม่ทานก็เปลี่ยนเป็นรสดีหรือว่าเครื่องปรุงอย่างอื่นได้ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ แบ่งใส่เอาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะผัดนะคะ ให้กะทิเขาแตกมันเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็นำในส่วนของพริกแกงเขียวหวานลงมาผัดกับกะทินะคะ ในตอนนี้พี่ตุ๊กไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ลืมค่ะเพื่อนๆ มีบ้างนะคะ เวลาทำคลิปก็มีหลงๆลืมๆ เอาละค่ะ หลังจากผัดพริกแกงกับกะทิเราเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของเนื้อไก่นะคะ หรือว่าที่เราเตรียมไว้ใส่ลงมาผัดกับพริกแกงกับกะทิของเราเลยค่ะ เราก็จะผัดเครื่องแกงนะคะกับไก่นะคะ ให้ไก่สุกประมาณ 80% ค่ะ ค่อยเติมหางกะทินะคะเพื่อนๆ ก็ดูสีของเนื้อไก่นะคะ เอาละค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะเติมหางกะทิ หางกะทิแบบง่ายๆ ก็คือเอากะทิในกล่องนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็จะเติมด้วยน้ำค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ในส่วนของน้ำแกงแล้วแต่เรานะคะ มากน้อยก็อยู่ที่เราค่ะ ใส่ลงไปกะเอาค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อไว้นะคะ รอให้น้ำแกงเดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราก็จะเติมในส่วนของมะเขือนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าพี่ตุ๊กจะใส่ในท้ายๆสุดนะคะ ให้มะเขือเขาสุกก่อนค่ะ คนๆให้เข้ากัน แล้วก็จะปิดฝาไว้ค่ะ รอให้มะเขือสุกนะคะ มะเขือสุกประมาณ 80% ได้ค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กก็จะเปิดดูนะคะ เช็คมะเขืออย่าให้นิ่มมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำในส่วนของเครื่องในที่เราลวกไว้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้าเครื่องกันอีกรอบหนึ่งค่ะ เราตั้งน้ำแกงไว้สักครู่หนึ่งค่ะ เราก็เพิ่มปรุงเครื่องได้เลยค่ะ พี่ตุ๊กก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ผงปรุงรสหรือผงนัวลงไปค่ะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ เครื่องปรุงเรียบร้อยเราก็จะมาคนให้เครื่องปรุงเขาละลายเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสชาตินะคะ ได้ที่แล้วเราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ เราก็จะนำในส่วนของพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เยอะๆ อร่อยค่ะ เราก็จะคนให้โหระพาเขาสุกทั่วถึงนะคะ แกงเขียวหวานหอมๆของพี่ตุ๊ก น่าทานมากๆเลยค่ะ กระทะใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินสุดๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายพี่ตุ๊กก็จะเติมหัวกะทิลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อย เพิ่มความมันความนัวของกะทิลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมปิดแก๊สได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะตักเสิร์ฟตักใส่ถ้วยพร้อมทานเลยค่ะ เน้นตับเน้นเลือดเยอะๆ แล้วก็ตักถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมนูง่ายๆวันนี้แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ใส่มะเขือใส่เครื่องในใส่เลือดใส่ทุกอย่างเน้นๆอร่อยๆค่ะเพื่อนๆ สีสันน่ากินสุดๆเลยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ทานกับขนมจีนค่ะทุกคน แกงเขียวหวานทานกับขนมจีนอร่อยค่ะ เมนูง่ายๆค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวไปทานขนมจีนแกงเขียวหวานก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ